ประการที่สองนะครับก็เป็นเรื่องที่ มีมิจฉาชีพนะครับแอบอ้างเป็นครูแนะแนว นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของกยศหลอกเงินนักเรียนโรงเรียนที่จังหวัดตรังนะครับซึ่งมิจฉาชีพก็ใช้วิธีการก็คือเข้า Line Open Chat นะครับกลุ่มแนะแนวกยศของโรงเรียนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับเป็นชื่อครูปฏิบัติงานนะครับแล้วก็หลอกถามข้อมูลนักเรียนนะครับม หก ที่ เป็นสมาชิกนะครับที่กู้เงินของกยศนะครับก็มีผู้เสียหายรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายด้วยกันนะครับแบ่งเป็นสองกรณีด้วยกันนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือเด็กเหล่านี้ก็คือให้ข้อมูลส่วนตัวและก็หมายเลขบัญชีจำนวนเงินคงเหลือในบัญชีแต่ยังไม่ได้โอนเงินนะครับสิบเจ็ดราย แต่ประเภทกลุ่มที่สอง ตัวนี้ให้ข้อมูลส่วนตัวไปด้วยให้หมายเลขบัญชีจำนวนคงเหลือในบัญชีแล้วก็โอนเงินไปนะครับแปดรายนะครับเป็นเงินทั้ง สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับซึ่งขณะนี้โรงเรียนก็ได้แจ้งระงับ กลุ่มรายนี้นะครับเพื่อทำงานธุรกรรมทั้งหลายทั้งมวลเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือเป็นสิ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการไปเรียบร้อยนะครับที่สองประเด็นครับ แล้วเราก็ได้แจ้งเตือนไปทุกโรงเรียนในกรณีที่โดยเฉพาะเด็กนักเรียนม หก ที่ได้กู้เงินกยศนะครับว่านี่เป็นเคสตัวอย่างนะครับเราประชาสัมพันธ์ไปถึงทั้งสองร้อยสี่สิบห้าเขตนะครับที่มีนักเรียนอยู่ในสังกัดของเรานะครับที่กู้เงินกยศนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเคสกรณีนี้อีกต่อไปครับ